สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Devil Gamer วันนี้ก็อยู่กับเกม Star Wars Battle Frost เหมือนเดิม ทำเหมือนกับเล่นมาหลาย part แล้วนะ <laughs> แต่ที่ไหนได้เล่นมาแค่ part เดียวนะ part ก่อนหน้านี้เพื่อนๆก็สามารถไปรับชมกันได้นะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูนะครับ ก็มาต่อกันนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่นในโหมด Multiplayer นะ ซึ่งว่าน่าจะเป็นจุดเด่นของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะ อันนี้ก็ยังอยู่ในช่วง beta เหมือนเดิมนะครับ เพราะถ้าเป็นช่วงเกมที่ออกมาแล้วนะก็จะน่าประมาณพฤศจิกานู่นนะครับ กลางเดือนพฤศจิกานะ ก็อีกนานนะฮะ แล้วก็ถึงเวลานั้นผมก็อาจจะไม่รู้ว่าจะซื้อมาเล่นหรือเปล่านะ เพราะผมก็บอกไว้ก่อนนะ ผมไม่ได้เป็นแฟนเกมนี้นะครับ หรือว่าเป็นแฟนเกมซีรีส์นี้นะ แต่รู้ว่าเกม Star Wars เนี่ยออกมานานมากๆแล้วนะครับ อ่า แล้วก็ออกมาหลายภาคด้วยนะ Multiplayer ที่ผมยังไม่เคยเล่นเลยนะ มาดูที่ stat เนี่ยสังเกตว่ายังไม่มีข้อมูลนะครับ แล้วก็มาดูที่โปรไฟล์เรานะครับ นี่ครับไม่มีอะไรเลยนะ multi ก็คือยังไม่เล่นนะ จะมาลองเล่นไปพร้อมๆกัน รู้สึกว่าโอ้โห มีให้เล่นถึงตั้งแต่ หก คนถึง สี่สิบ คน โอ้โห อย่างกับ Battlefield เลยนะเนี่ย จะมี Drop Zone กับ Walker Assault นะครับ Walker Assault เนี่ยน่าจะเป็น map ใหญ่มากๆนะครับ ผมเอา Drop Zone พอนะครับ อ่า มันลองเล่นขำๆดูนะ โอ้ มาถึงหาห้องเจอเลย อะไรเร็วปานนี้ แล้วทำไงอ่ะ กดจอยเหรอ ใช่วะ เออ ใช่ครับ มันเล่นกันไปแล้วเหรอ อันนี้มาลอง Drop Zone ก่อนนะ เดี๋ยวถ้าขยันนะครับ อาจจะทำไอ้ Walker Assault เพราะเกมนึงเนี่ยน่าจะนานนะ อะไรเนี่ย มีเลือกปืน โอ้ เลือกได้ปืนเดียว มันยังยศไม่ถึงนะครับ ยังไม่เล่นเลยก็ไม่มีอะไรให้ปรับแต่งนะ อาจจะเสียเปรียบคนที่เล่นมาก่อนแล้วก็ได้นะ Match start มาอีกแล้วนะครับ มี cutscene มานะ อันนี้อะไรเขาให้เลือกหรือว่า อ๋อ เขาบอกการเล่นนะครับ ก็เหมือนคล้ายเราไปยึดฐานเขาอะไรอย่างนี้นะ น่าใช่นะครับ อ่า ใครยึดไอตัว pod นะครับ ได้มากสุด ก็น่าจะชนะนะครับ โอเค เลือกอะไรไม่ได้เลยนะเนี่ย ปืนก็เลือกไม่ได้นะ เพราะเรามีแค่อันเดียว มาสตาร์ทเลยไหม มา ผมไม่รู้นะว่าปรับเป็นในตัวอะไรอะ ที พี เอส ยังไงนะครับ หรือว่ามุมบุคคลที่สามนะ มุมมอง ก็คือจะมองไปหลังกล้องไม่เหมือนอย่างนี้นะครับ อันนี้จะเป็น เอฟ พี เอส โอ้ ศัตรูนี่กำลังยึดอยู่เนี่ย น่าเป็นของของเราทีมแบบทีมน้ำเงินนะครับ ทีมฟ้า
The escape pod has fallen into enemy hands.
เดี๋ยวก่อน มันอยู่ตรงไหนอะนะ ไอ้นั่นทีมเรานะ
Another pod is down.
ไปดูกัน เฮ้ยเราไม่มีไอ้ตัวกระโดดเลยเนี่ย jump pack ที่ผมเล่นมา เฮ้ย ศัตรูดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย ไปไหนวะ โอ้โห ไอ้บ้า สั่น โอ้ มี barrier อีก โอ้โห ยิงไม่เข้าทำไงวะเนี่ย รอรอรอโอ้โห โอ้ย ยิงไม่โดน วิ่งเร็วเหลือเกินนะครับ ผมก็ไม่ค่อยถนัดเกมเร็วๆด้วยนะ มองไม่ทัน เฮ้ย อันนี้มันฝั่งประตูนี่ว่ะ ปาระเบิดมา ผมอาจจะเป็นไก่นะครับ เพราะเพิ่งครั้งแรกนะครับ ไก่ย่ายิงไล่ตัวแล้วเอ้ย โอ้ยน่าจะสองตัวหรือเปล่าอ่าคิวไปสองนะครับ ยังไม่มี item อะไรเลยนะ อันนี้เป็นอะไร partner อ่ะลองใช้ item อะไรไม่ได้นะอ่ะเป็น partner ไปก่อนนะ มาสตาร์ทกัน เหมือนการ์ดจอนะครับการ์ดจอผมไม่ค่อยแรงนะครับก็เลยแบบอาจจะ generate แบบไม่ทันนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าอะไร render หรือเปล่าประมวลผลอ่ะ เรียกใช้คำไม่ถูกอีก ก็ไม่เห็นภาพมันแตกๆนะแต่จริงๆภาพมันสวยนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับ สำหรับ Engine Frostbite สาม ยิงจนหมดแม็กไม่โดนเลยนะโอ้โห โดนไปไม่กี่นัดอีกฟ้าไข่หน้า เฮ้ยเหมือนในเหมือนในศัตรู เฮ้ยอะไรระเบิดเนี่ย มีกระโดดแล้ว โดนไปดิเออ มีระเบิดด้วยเนี่ยอะไรวะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไปยื้อก่อนไปช่วยเพื่อนยื้อก่อน ระเบิดปาไป เฮ้ยโดนวะน่ะโดนมั้ยเหมือนเหมือนจะโดนนะ มองไม่ค่อยทันเลยนะ โอ้ยแสงนี่มันแยงเข้าไปในตา แล้ว อ่าแอสแอสเซาไป แอสเซาหรือแอสซิดปะโอ้ หน้าโดนตุ๋ยนะครับนั่นน่ะว่าแล้ว โอ้โหค่อนข้างมันอยู่เหมือนกันนะครับ multiplayer อ่าเวลา reload กระสุนสามารถ กด R ได้นะ ตอนที่เขาเรียกว่าอะไร tab เฮ้ยอะไรเนี่ย โดนยิงหรือว่าโดนอะไร <laughs> อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นผมไม่เล่นนี่ก็เป็น beta มาสุดท้ายแล้วนะครับถ้าผมลงคลิปนี้ไปก็หมดแล้วนะครับก็ต้องไปรอซื้อเกมเอานะ พอมาเล่นวันสุดท้ายแหละฮะมันก็เลยแบบทำให้คนเขาเทพไปหมดแล้วนะครับอาจจะยิงไก่ไม่ค่อยได้นะอาจจะไม่ค่อยมีไก่พูดง่ายนะครับ โอ้โหกะกำลังจะหลอยซะหน่อยนะไม่ได้ ไปเอ้ย กดผิด อือหือ ผมนึกว่าเอ้ยกดกระโดดเอ้ยศัตรู ยิงไม่เข้าเหมือนมันมีเกาะเลยนะครับ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย โอ้โห เหมือนเรามาเหยียบที่ฐานเกิดมันนะ จุดสปอน โอ้ผมมีโล่นี่หว่าผมลืมใช้โล่นะครับ แอเรียนั่นไงเนี่ยศัตรูปะวะ นี่มันศัตรูหรือเปล่าเนี่ยหรือว่ามันมีเกาะ หรือว่าพวกเราก็ไม่รู้นะครับ งงเหมือนกันนะ น่าเป็นพวกเราแน่เลยนะครับผมก็ไปยิงมันนะครับ อาจจะแบบเป็นตัววิ่งนะครับ ไปเอาของอะไรมาหรือเปล่าน่าใช่นะผมไปยิงโง่ๆเองนะครับ เพราะมันใส่ชุดเหมือนกับเราอ่ะน่าจะเป็นพวกเราแต่ไอเนี่ยไม่ใช่นะ เรียบร้อยไปนะ โอ้โห อันนี้เราต้องไป protect มันแน่เลยนะ ใช่ป่าวะ อุ้ย โอ้โห มันออกมาไหนเนี่ย <laughs> กำลังจะปาระเบิดเลยเมื่อกี้นี้ ใครมายิงวะเนี่ย โดนวะ ไม่โดนเด็ก เอาเปลี่ยนกระสุนพลาดเด็ก มือเจ็บเลย เรียบร้อยไป เอาเอาสิ กระสุนเกมนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วเวลาแบบกระสุนเรายิงไม่หมดเนี่ย มันไม่ยอมเปลี่ยนแม็กให้ด้วยนะ หรือว่ามันไม่มีแม็กหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อาจจะเป็นปืนเลเซอร์ไม่ต้องมีแม็กก็ได้นะ น่าจะใช่นะ ไม่รู้ว่าผมก็ยิงอย่างเดียวนะครับ ระบบเกมก็ไม่ต้องไปสนใจมาก <laughs> ไปจำไปจำไป ไอ้เหลืองๆนี่น่าจะช่วยเพื่อนเรานะ วิ่งตามเขาเรียกว่าอะไร protect นะครับ ป้องกัน เฮ้ยอะไรระเบิดระเบิด มันอยู่ไหนวะ อุ้ย น่าโดนระเบิดบ้านแล้ว ค่าเจ็ดปลายเจ็ดก็ใช้ได้นะ คือแบบคิวไม่น้อยกว่าค่านะ เอาแล้วเอาแล้ว น่าจะมีงานนะครับ มีงาน มาเยอะนะครับ ยิงยิงไม่ทันเลย โอ้ย ตอนนี้ก็ ตายเริ่มมากกว่าค่าแล้ว ไม่มีโล่อะ เออจะว่าไปเล่นมาทั้งเกมแล้วเนี่ยลืมใช้โล่นะครับ โอ้โห ใช้ตอนจบสักหน่อยก็ได้ <laughs> เอามาประดับนะครับลืม ไม่ได้มองครับแต่จะเอายิงอย่างเดียวนะ หมดเวลาแล้วนะครับ น่าจะแพ้นะครับ เราไปยึดมันได้น้อยกว่า แพ้ อ่ะครั้งแรกครับ <laughs> ก็ต้องเรียนรู้กันไปนะฮะ โหแต่เวล up ยศ up มาถึงสองขั้นเลยเนี่ย อ๋อนี่ครับ เวลสองแล้วก็ปลดล็อกได้ระเบิดสกอระเบิดนี้จะปาได้ไม่จำกัดนะ แต่จะมี cooldown เก้าวิ อ่ะยัดระเบิดใส่ไปเอ็มเมื่อกี้เราน่าจะไปใช้ของเพื่อนมากกว่านะไม่ใช่ของเรา โอเคครับ เดี๋ยวมาแถมอีกสักเกมนึงแล้วกันนะครับสำหรับ Drop Zone ก็เมื่อกี้รู้สึกว่าจะไปยิง partner เรานะ หรือว่าคู่หูเรานะก็เลยแบบนึกว่าเป็นศัตรูนะไปยิง <laughs> โอ้โห ไปยิงซะได้นะครับ แล้วก็ตอนแรกยังไม่ค่อยถนัดอะไรหลายอย่างนะครับ เข้าไปเป็นไก่พูดง่ายๆนะตอนแรก ตอนนี้ผมก็มีไอตัว Iron Shot นะครับ ไอตัว Iron Shot เนี่ยรู้สึกว่าจะเวลาเราใช้อ่ะ มันจะมีผลกับไอพวกศัตรูที่ใช้ shield นะครับ ใช้โล่อะ แล้วก็เป็นพวกเครื่องจักรนะครับ แล้วก็ดีดอยอ่ะ ดีดอยคืออะไรก็ไม่รู้นะ แล้วตอนนี้อยากเปลี่ยนปืนอ่ะ ปืนเปลี่ยนได้ไหมอ่ะ เปลี่ยนได้แต่เงินไม่มีไอ้บ้าเอ้ย แต่ปืนนี้ก็ไม่ค่อยดีนะ ผมว่าปืนนี้ยังพอใช้ได้กว่าอีก นี่มันกากครับ มันค่อนข้างเบาอ่ะ อ่ะ ไม่เป็นไร เอาไป ไปเลย เดี๋ยวมาดูคู่หูเราก่อน โอเค คู่หูเราเหมือนจะดีกว่านะครับ อ่ะ เอาไปแล้วกันนะ ถ้าทางจะแพ้เนี่ย ดูดู ผมเล่นมายังไม่เคยชนะเลยนะเนี่ย แพ้ แพ้ แพ้อย่างเดียว หรือไม่แน่ผมอาจจะเป็นตัวถ่วง ก็เป็นได้นะ ตอนนี้ก็โดนมันยึดไปป้อมแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ยิงได้ไปสองตัวแล้ว แต่ยิงได้ก็ไม่ได้ทำให้เกมชนะครับ ต้องไปยึดในตัวพอร์ตนะ ป่าไปไกล ป่าไปไกลเกินนะ มันอยู่ตรงนี้เอง โอ้ เข้าไปให้มันยิงนะ เอาใหม่ใหม่ เอาจริงละ เอาจริงละ มา ยึด pod pod เราอยู่ไหน นี่กำลังยึดอยู่ ไปไปไปจัดการหน่อย เรายึดแล้วไม่รู้ว่าเราจะต้องวิ่งไปไหนนะครับ เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่ง
We've seized the escape pod.
อ่ะเคมได้ อ๋อ อ๋อ จบไปเลยเหรอ นึกว่าต้องเอาของไปส่งนะครับ ไม่ต้อง เฮ้ย ได้ไอเทมมาเว้ย
We've identified the position of another escape pod. Move on its location.
โอ้โห โดยนั่นไปครับ ไอเทมนะ ผมมี rocket launcher เดี๋ยวอยู่ไหนวะ อีกแม่งไส้ร่วง เดี๋ยวก็เอาใช้ก็ได้นะ เอาอีกกด กดใช้ระเบิดไป อะไรอ่ะ ใครโดนแบนวะ งงเหมือนกันนะครับ โดนแบนได้ไงอ่ะ มันอยู่หรือเปล่าเนี่ย ยิงไปไม่มีใครอยู่
Our forces are capturing the escape pod.
มา rocket launcher ได้ใช้หรือเปล่า อยู่ไหนวะ ไม่มี ยิงมาไปเลย เรียบร้อย โดนไปเต็มๆนะ โอ้โห ยอดแรง ไม่ <laughs> ผมมาคอยแบบเฝ้าแบบติดหนึบเลยนะ แต่จริงไม่ต้องเฝ้าได้ เฝ้าไกลๆหน่อยก็ได้ แบบมันค่อนข้างเป็นเป้า เป้านิ่งนะครับ เป้า นิ่งเกินไป
Imperials are taking that escape.
เหมือนอยู่ตรงนี้ นั่นไง รู้แล้ว ใช้โล่อยู่นะครับ ไม่สามารถยิงได้นะ <laughs> มันเอาไว้แบบพวกแบบวิ่งหนีซะมากกว่าประมาณนั้นนะ โอ้ยิงค้างอะไรเมื่อกี้ยิงไม่ได้นะ โอเค เกมนี้แบบค่อนข้างลุ้นนะครับ หนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะครับ ยึดไอตัว pod นะ มามา ตื่นเต้นเลยเว้ย เฮ้ย ได้ไปละสองแล้ว มี item drop อะไปเก็บกัน มีผมมีของดีอยู่นะ ระเบิดแรงมาก ตัวนี้ระเบิดกว้างด้วยนะ แต่ต้องรอก่อน ศัตรูไม่มีอะ เมื่อกี้เก็บมานะ ของที่ได้จาก pod จะได้ item มาสามอย่าง นั่นไง ปามาเลย เรียบร้อย อ้าว โดนเองเลยเนี่ย แต่ฆ่าเขาได้ด้วยมั้งนะ รู้สึก <laughs> ปาไปโดนเองอีก ระเบิดมาแรงนะครับ ขนาดอยู่ห่างตายเลย
That escape pod is about to fall into Imperial hands.
มีสไนแต่ ลืมใช้ เอามันเคมแล้ว เอาใหม่ วิ่งไปเลย
We can't let that happen.
อ่า โดนเลยไหม ปามั่วๆ แต่เห็นเมื่อกี้ศัตรูเห็นวิ่งผ่าน โดดไป เอาเด็ก มาเลย เข้ายิงอย่างเงี้ยตายครับ เพราะผมโดนยิงไปก่อน เสียเปรียบ ไอ้บ้าเอ้ย แม่งเข้ามาตาย ไม่น่าเกิดที่เพื่อนเลย มันเมื่อกี้มันไม่ทันตั้งตัวนะครับ นั่นน่ะ โดนสไนยิงไปอ่ะ ตาย โดนยิง ยิงไปสองได้ ตายไปหนึ่ง สไนยิงไม่ตายครับ ยิงแล้วเลือดเหลือสิบ อุ้ย เนี่ย มาเกิดที่ partner ตายแล้วนะครับ เอาไหมไม่เอาละ ครั้งหน้าเกิดที่ตัวเองดีกว่านะครับ spawn ที่จุดเกิดดีกว่า อันนี้เรานำอยู่นะ สามต่อหนึ่ง ครั้งนี้อาจจะชนะครับ เคมได้ไปอีกหนึ่งครับ เขาไปเก็บ เรียบร้อย ได้อะไรมา อะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันครับ อ๋อรู้ละ คล้ายเหมือนคล้ายเป็นพวกแบบ ยิงในพวก missile อะไรพวกนี้นะครับ ให้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ air strike ประมาณนั้นนะครับ เราลองใช้ดูแล้วกัน โดนไปดิ อ้าว น่าจะได้นะเมื่อกี้นี้ครับ แต่มันไอ้โง่ตายเองอีก
We're securing the
อ๋อชนะเว้ย เกือบ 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 เกือบโดนมันตุยเลยเมื่อกี้นี้ ยังดีที่มันค่อนข้างเชี่ยโง่นะครับ ต- ตอนเนี้ยไม่รอดนะครับ โดนยิงหลัง อ๋อ มันสลับจุดเกิดด้วยนี่ ชนะแล้วนะครั้งนี้ victory แล้ว เรียบร้อย ก็ยังดีอะ ตายไม่มากกว่าค่านะครับ โอเคครับ เล่นก็คุ้มแล้วนะครับ คือแบบจะเอาให้คุ้มแบบที่เราโหลดมา เพราะโหลดมาตั้งเกือบสิบกิกนะครับ แล้ววันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วด้วยนะ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่เบื่อกันนะ เดี๋ยวจะมาเล่นในโหมดอีกโหมดหนึ่งนะ ก็เป็นโหมด multiplayer เหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นโหมดที่ใหญ่กว่านี้นะ ผู้เล่นจะเยอะกว่านี้มากๆนะครับ ถึง สี่สิบ คนนะ ถ้าไม่เบื่อกันนะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูกัน วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะ ผมเจอกันใหม่ในวิดีโอข้างหน้าครับ หากท่านผู้ชมชอบคลิปวิดีโอของผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามหรือ Subscribe เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร ขอบคุณครับ บ๊ายบาย